เอาละครับคุณผู้ฟังวันที่ สาม แล้วกับการปะทะยังคงเดือดตั้งแต่เช้าตรู่ F สิบหก ไทยเราเสิร์ฟแต่เช้าให้เขมรอิ่มมื้อเช้า ดูแล้วจะมีอีกหลายมื้อครับ และล่าสุดเขมรตีข่าวว่าไทยเราระดมปืนใหญ่เข้าไปลึก ซัดไปถึงจังหวัดอุดรมีชัย และจังหวัดพระวิหาร บอกเลยว่าฐานทหารเขมรอยู่ตรงไหนไทยเราจัดหมดเลยครับ ลึกแค่ไหนก็ไป ถ้าฐานนั้นเป็นภัยต่อความมั่นคงของไทย
อื้อหือบอกเลยว่าแต่ละสมรภูมินี่ดุเดือดสุดๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ทั้งกองทัพไทยเราระดมกำลังการปกป้องบ้านเมืองแบบไม่มีถอย ตอบโต้เขมรอย่างเต็มกำลังกันเลยทีเดียว ล่าสุดทหารไทยเราก็งัดเอาของดีรุ่นเก่าออกมาใช้ด้วยครับ นั่นก็คือปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลัง หรือปรสรุ่น เอ็ม สี่สิบ ขนาด หนึ่งร้อยหกมิลลิเมตรซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเก่า แต่บอกเลยว่าเก๋าสุดๆ ฉายามันคือสิงห์ทะเลทรายเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยสงครามเย็น แล้วมันเหมาะกับพื้นที่ป่าเขาบ้านเรามาก แล้วทหารเราก็ยิง เอ็ม สี่สิบ เข้าเป้าแบบโคตรแม่น ชนิดที่ว่าพวกฐานเขมรที่ซ่อนอยู่ในบังเกอร์หรือตามซอกหินก็ต้องกระเจิงครับ
แล้วพอมันระเบิดทีนึงนี่รัศมีการทำลายล้างมันไม่ใช่น้อยๆนะคะ
ใช่แล้วครับ เพราะปืนรุ่นนี้มันยิงวิถีตรง เล็งตรงไหนเข้าตรงนั้น ระเบิดตู้มหายไปทั้งแถบ ไม่ต้องรอคำนวณวิถีโค้งให้เสียเวลา เจาะเกราะก็ได้ ถล่มบังเกอร์ก็ได้หมด เรียกว่าทหารเขมรที่คิดว่าจะมุดรูอยู่ก็ไม่รอดครับ งานนี้และยังไม่หมดแค่นั้นเมื่อเช้านี้วันที่
อืม
สิบธันวาคม สองห้าหกแปด ตอน เจ็ดโมงสี่สิบ นาที เครื่องบินรบ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทยเราขึ้นบินไปทิ้งไข่ใส่เป้าหมายทหารของเขมรแบบเน้นๆ เจอของจริงจากไทยเข้าไปเงียบกริบกันเป็นแถวครับ
อ่า
ทางเพจชุมชนคนสุรินทร์เขาเผยเลยครับว่าเช้านี้ทหารเขมรรีวิวสภาพฐานตัวเอง เละเทะดูไม่จืดเลยจากฝีมือ F สิบหก ของไทยเราเห็นว่าเป้าหมายที่โดนไปเนี่ยเป็นพวกคลังกระสุนกับฐานยิงจรวดที่มันชอบยิงมาใส่ชาวบ้านเราโดนเก็บเรียบ
នេះម៉ូតូនេះអស់ហើយម៉ូតូនេះទុកដាក់មកហូបទុកដឹកកដឹកហើយលីងមកអាដូចម៉ែវាខែខ្ទេចអស់ហើយហើយថាទុកដឹកកដឹកអីតិចហើយអើក្រោះអីទៅទេតោះទៅតិចទៅតិចអស់ហើយតិចមានសល់អីទេ ដ្រូនគេបង្ហោះឆ្វល។
นี่แหละครับ เจอของหนักเข้าไปร้องไม่ออกเลยทีนี้ มาต่อกันกับเรื่องที่เขมรสร้างภาพลวงโลกรับบทเหยื่ออีกแล้วครับ สื่อดังของฝั่งเขมรอย่างเฟซนิวหรือเกาะสันติภาพเขาลงข่าวใหญ่กันใหญ่โตเลยครับว่าทหารไทยเราใจร้ายระดมยิงปืนใหญ่ใส่จังหวัดอุดรมีชัยและจังหวัดพระวิหารของเขาตั้งแต่ตีห้าของวันที่ สิบ ธันวาคม
อืม
กล่าวหาว่าเรายิงโดนบ้านเรือนประชาชนบ้างสร้างความตื่นตระหนกบ้างทั้งที่จริงๆเขมรนั่นแหละครับที่ขน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาตั้งยิงใส่หมู่บ้านไทยใส่โรงเรียนไทยสื่อพวกนี้ก็ลงข่าวปลุกปั่นให้คนของเขาเกลียดเราโดยไม่ดูต้นสายปลายเหตุเลยว่าไทยกันแน่ที่เริ่มก่อน
นั่นน่ะสิคะ แถมยังมีหน้ามารายงานอีกนะว่าทหารไทยใช้อาวุธเคมี
นั่นแหละครับซึ่งมันเป็นข่าวปลอมชัดๆกองทัพไทยเรามีมาตรฐานสากลเขาไม่ได้ผิดกฎแบบนั้นหรอกเขาแค่หาเรื่องป้ายสีเราในเวทีโลกเท่านั้นเอง
ข่าวจากฝั่งเขานี่เชื่อถือไม่ได้เลยจริงๆ เน้นดราม่าเรียกคะแนนสงสารตลอด
ใช่เลยครับแต่ความจริงก็คือความจริงครับไทยเรามีเป้าหมายเป็นฐานทหารเท่านั้นไม่ได้ยิงชาวบ้านเหมือนที่เขมรทำ
ค่ะ
มาต่อกันด้วยเรื่องที่ล้ำสุดๆครับกับฝีมือคนไทยที่เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมสั่งตายเลยทีเดียวนั่นก็คือโดรนพลีชีพ
อืม
เค บี ห้า อี นั่นเองทหารไทยเราได้ส่งโดรนนักล่าตัวนี้บินข้ามไปทักทายเป้าหมายทางฐานของเขมรเรียบร้อยแล้วครับไอ้เจ้า เค บี ห้า อี เนี่ยมันเป็นอากาศยานไร้คนขับหรือ ยู เอ วี ที่กองทัพอากาศไทยเราวิจัยและผลิตขึ้นเองในประเทศเลยไม่ต้องง้อของนอกให้เปลืองงบประมาณมากนัก
สุดยอดค่ะ
แล้วเจ้าโดรนตัวนี้ก็มีหน้าตาคล้ายๆกับโดรนชื่อดังระดับโลกอย่างเกรันทูของรัสเซีย หรือชาเฮดหนึ่งสามหกของอิหร่านที่เขาใช้ถล่มกันในสงครามใหญ่ๆเลยครับ แต่นี่คือฝีมือคนไทยล้วนๆ ซึ่งหลายคนก็อาจจะอยากรู้ว่าราคามันเท่าไหร่ คุ้มไหมที่จะเอาไปบินชนแลกกับของเขมร ผมไปสืบข้อมูลมาให้แล้วครับ ต้องบอกก่อนว่าสเปคลึกๆ เราบอกไม่ได้เดี๋ยวฝั่งนู้นมันรู้ไต่ เอาเป็นว่าราคาประเมินของโดรนสไตล์นี้ในตลาดโลกอย่างพวกชาเฮดเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณลำละ เจ็ดแสน ถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท แต่ของไทยเราผลิตเองต้นทุนน่าจะควบคุมได้ดีกว่า เผลอๆอาจจะอยู่ที่ลำละประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาท บวกลบนิดหน่อย
โห ถ้าเทียบกับราคาจรวด missile ลูกมึงที่ราคาปาเข้าไป สามสิบถึงสี่สิบ ล้าน ใช้อันนี้นี่คุ้มอยู่นะคะ
ใช่เลยครับ คือใช้โดรนราคาล้านกว่าบาท บินไปทำลายรถถังหรือฐานยิงจรวดของเขมรที่มีราคาหลายสิบล้านได้เลย นี่แหละครับความฉลาดของกองทัพไทย คราวนี้ลงไปดูที่ทะเลกันหน่อย กับยุทธการตราดปราบปรปักษ์
แค่ชื่อนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ เมื่อเช้าของวันที่ เก้า ธันวาคม กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด หรือกปชจตส่งทหารนาวิกโยธินเข้าไปยึดคืนพื้นที่บ้านสามหลังที่บ้านหนองรี ตำบลชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราด แต่ปรากฏว่าฝ่ายเขมรเนี่ยขดรูอยู่ มีทั้งบังเกอร์ มีทั้งคูเลตหรือหลุมเพาะเชื่อมต่อกันเหนียวแน่นมาก แถมยังมีปืนใหญ่ยิงสวนออกมาตลอด ทำให้นาวิกโยธินเราบุกเข้าไปลำบาก แต่กองทัพเรือเราก็ไม่ยอมง่ายๆครับ พอตกเย็นเวลาประมาณหกโมงเย็นหรือ สิบแปดนาฬิกากองทัพเรือเลยจัดหนักส่งเรือหลวงเทพาแล่นเข้ามาเกาะฝั่งแล้วยิงปืนใหญ่เรือสนับสนุนขึ้นบก
อ่
ซึ่งต้องบอกก่อนเลยครับว่าเรือหลวงเทพานี่ไม่ธรรมดานะครับ เป็นถึงเรือตรวจการไกลฝั่ง ติดปืนใหญ่เรือโอโต้เมราล่าขนาด เจ็ดสิบหกมิลลิเมตรปืนรุ่นนี้ยิงรัวได้เร็วและแม่นมากครับ ยิงจากทะเลขึ้นไปถล่มฐานบ้านสามหลัง จนเละเป็นโจ๊กเลย นี่คือผลงานที่สุดยอดของทัพเรือเลยครับ หลังจากเรือหลวงเทพา เปิดฉากยิงถล่มไป ฐานที่แม่นของเขมรตรงนั้นพังราบไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ แล้วทหารนาวิกโยธินเราก็บุกเข้าใส่กวาดล้างจนเกลี้ยง แล้วก็ทำการเผาทำลายบ้านทั้งสามหลังนั้นทิ้งครับ รวมถึงระเบิดบังเกอร์ทิ้งให้หมด ไม่ให้มันกลับมาใช้เป็นรังโจรได้อีกตอนนี้กองทัพเรือเขาก็สั่งให้เรือรบและกำลังพลลาดตระเวนเฝ้าระวังตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ยกระดับความพร้อมรบเต็มอัตราศึกใครโผล่หน้ามาอีกไม่รอดแน่
แล้วเรื่องปราสาทตาควายที่จังหวัดสุรินทร์ล่ะคะ ล่าสุดมีภาพปราสาทถูกยิงออกมา
โอ้โห ตอนนี้ภาพปราสาทตาควายถูกยิงนี่ว่อนโซเชียลเลยครับ แต่บอกชัดๆเลยครับว่าทางเขมรเนี่ยมันเล่นสกปรกใช้ตัวปราสาทตาควายเป็นฐานที่มั่นทางทหาร ขนทั้งอาวุธทั้งกระสุนทั้งทุ่นระเบิดเข้าไปซุกอยู่ในปราสาท แถมยังใช้ตัวปราสาทเป็นที่กำบังยิงใส่ทหารไทยเราอีก คือมาอ้างว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรม แต่เอาทหารเข้าไปซุกแบบนี้ทางการทหารเขาถือว่าหมดความคุ้มครองไปแล้วครับ กลายเป็นเป้าหมายทางทหารที่ถูกต้องตามกฎหมายสงครามทันทีแต่เรามีความชอบธรรมร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะยิงถล่ม ต้องบอกว่าสบายมากครับกรมศิลปากรไทยเราเก่งอยู่แล้ว ให้ไทยเราซ่อมแซมบูรณะ ดีกว่าปล่อยให้อยู่ในมือพวกเขมรเละเทะแน่นอน ของอยู่ในมือโจร ยังไงก็ป่นปี้ครับ สู้เราเอาคืนมาดูแลเองดีกว่า มาต่อกันที่คำยืนยันจากปากกองทัพกันบ้างครับ ที่ชี้ชัดเลยว่าเขมรเนี่ยเปิดฉากก่อน เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด เวลา สี่ โมงเย็นพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกออกมาแถลงข่าว ท่านบอกเลยว่าฝ่ายนู้นระดมยิงมาหนักมากครับ ทั้งจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ทั้งส่งโดรนทิ้งระเบิดโดรนพลีชีพเข้ามาใส่ฐานเราตั้งแต่เช้า พื้นที่ที่โดนหนักๆก็มีช่องบกช่องอานม้า ปราสาทตาควาย ปราสาทคนา โดยเฉพาะที่ภูมะเขือและปราสาทตาเมือนทม นี่เขมรพยายามจะยึดคืนให้ได้
หืม ไทยเรานี่ไม่มีทางยอมแน่ ๆ ค่ะ
ใช่แล้วครับ ท่านวินไทยยืนยันว่าทหารไทยเราตอบโต้ด้วยอาวุธทุกรูปแบบทั้งอาวุธเล็งตรง เล็งจำลอง วิถีโค้ง สวนกลับไปแบบเต็มพิกัดท่านย้ำว่าเราจะควบคุมที่หมายสำคัญไว้ให้ได้ แม้จะโดนยิงกดดันหนักแค่ไหน ทหารไทย กองกำลังสุรนารี ไม่มีถอย มีแต่จะดันพวกที่ล้ำเส้นออกไปให้พ้นแผ่นดินไทย
เออ
ทางฝั่งกองทัพอากาศไทยเราก็เดือดไม่แพ้กันครับพลอากาศโทจักริดธรรมวิชัยโฆษกกองทัพอากาศก็ออกมาแถลงว่ากองทัพอากาศเลือกใช้อาวุธอย่างระมัดระวังมาก โดยเงื่อนไขสำคัญคือต้องไม่ให้กระทบกับพี่น้องประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนเขมร เราเล็งเฉพาะเป้าหมายทหารเท่านั้นใช้อาวุธที่มีความแม่นยำสูง อย่างระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ เพื่อให้พลาดน้อยที่สุดนี่แหละครับ วิถีทางการทหารของจริง ไม่กลาดยิงมั่วซั่วเหมือนฝั่งเขมร
อ่า แล้วตั้งแต่การปะทะรอบนี้เนี่ย เครื่องบินรบเราทั้ง F สิบหก และ Gripen ขึ้นบินถล่มไปกี่รอบแล้วคะ
ตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบ ธันวาคมเนี่ย F สิบหก และ Gripen รวมๆกันแล้ว น่าจะขึ้นบินโจมตีไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เที่ยวบินได้แล้วครับ เป้าหมายที่โดนหนักๆ ก็มีทั้งคลังกระสุน ฐานยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่จังหวัดอุดรมีชัย และที่สำคัญคือคาสิโนลิมเฮงแถวช่องจอม หรือโอเสม็ดฝั่งเขมร ที่เขาดัดแปลงเป็นฐานทหาร ซุกโดรนซุกจรวดเนี่ยโดนกริปเป้นเราหย่อนระเบิดใส่จนพังราบเลยครับ
สมกับเป็นเจ้าเวหาแห่งอาเซียนเลยนะคะกองทัพอากาศไทยเรา
ใช่เลยครับทำงานได้เฉียบขาด รวดเร็วและแม่นยำสุดๆ ตอนนี้กองทัพไทยเราประสานงานกันได้อย่างดีเยี่ยม ทหารเราก็สู้เต็มกำลัง อาวุธเราก็ทันสมัยและแม่นยำ ไทยเราจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ